หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป
สวัสดีครับ ผมพรหมมาศนะครับ หรือเรียกอาจารย์มาศนะครับ ก็สำหรับท่านที่มาอบรมที่โจดอยนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกคนสอบได้แน่นอน ขอให้ทำตาม step ที่เราบอก ก็ ข้อสอบก็ไม่ยากเกินที่เรียนนะครับ ถ้าทำแลบได้ในห้องเรียนที่เราทำไว้เนี่ย แล้วก็ข้อสอบแล้วก็หมั่นซ้อมทำหลังจากอบรมเสร็จแล้ว ทุกคนสอบได้แน่นอน confirm ครับ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ